ที่ไหนเนี่ย
เอกมัยใจกลางเอกมัยเลยจ้า
เฮ้ยทำเลดีนี่
ทำเลดีไม่มีไม่ได้แล้วทำเลดีไม่มีไม่ได้แล้ว
ไม่มี
มามามา แอบกระซิบ
อะไรนะ
กำไรแรกซื้อ500,000
ต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่
สลิปรายได้
แต่แค่มี
สลิปเงินเดือน
แค่นี้จริงเหรอ
ใช่ค่ะแค่นี้แล้วก็ไม่ต้องใช้ในส่วนของเงินลงทุนด้วยนะ อย่าแอบบอกใครไปนะเดี๋ยวเขามาลงทุนกันเยอะ
ฮัลโหล
จ๊ะเอ๋มาจ้ามาจ้ามาจ้า
อุ้ย ห้องสวยมาก
เป็นยังไง ล่ะ
เดี๋ยวห้องสวยขนาดนี้ที่ไหนเนี่ย
เอกมัยใจกลางเอกมัยเลยจ้า
เฮ้ยทำเลดีนี่
ทำเลดีไม่มีไม่ได้แล้วทำเลดีไม่มีไม่ได้แล้ว
ไม่มี ดู TikTok มากไปแล้วเรา
เล่นอะไรก่อนมามามา รีวิวห้องให้นักลงทุน นี่นะคะ คือห้องนะคะโซนทำเลเอกมัยนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนค่ะทุกคนเดี๋ยววิลืมตรงนี้ได้ไงเนี่ย สาวๆรองเท้าเยอะใช่ไหม อุ้ยเปิดไม่ออกอ่ะทุกคน
เปิดผิดด้าน
<laughs> มันเป็นมุกค่ะ <laughs> นี่ เป็นไง รองเท้าไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนว่า20คู่30คู่แล้วจะแบบลกหรือเปล่านี่จุกๆกันไปเลยจ้าสำหรับ คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนาะคุณผู้ชายก็ชอบเนาะรองเท้าผ้าใบเยอะๆเนาะนี่กระจุกกระจิกกระจุกกระจิกพวกเอเซอรี่หมวกอ่ะหมวกก็วางได้เก๋ๆไก๋ๆนะคะคุณจงกุญแจนะคะสามารถวางได้หมดแล้วก็แม่บ้านแม่เรือน เราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็ต้องแบบ ทำความสะอาดนะคะซักผงซักผ้า ล้างจานทำกับข้าวนะคะนี่แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะว่ากลิ่นอ่ะจะออกไปหรือเปล่าเพราะมีในส่วนของตัวดูดกลิ่นนะจ๊ะ โอเคแล้วก็ห้องน้ำทุกคน นี่จ้าห้องน้ำนะคะกั้นโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเพราะว่ามีประตูอย่างนี้เลยนะคะแล้วที่นี่นะคะก็คือเป็นในส่วนของตัว
Rain shower
นี่เป็นไงเป็นไงเหมือนโรงแรมอ่ะ
อย่างนี้เพลงก็มาแล้วทำเลยดิไม่มีไม่
ไม่มีไม่ได้แล้ว
พอ
ทำเลเก๋ๆแบบนี้นะคะทุกคน ทุกคนนี่ มื้อเนี้ยอยากจะดินเนอร์กับแฟนโอ๊ย เนี่ยมุมอยากดินเนอร์กับแฟนก็ไม่ต้องไปกลัวโควิดกลัวรถติดอะไรก็ไม่ต้องค่ะนี่ค่ะเนรมิตห้องค่ะให้น่าอยู่ค่ะคุณแม่ศรีเรือนทั้งหลายค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนาะก็เฮ้ย ดูหนังกับแฟนก็ได้หรือว่าจะพักผ่อนอยู่คนเดียวก็ได้นะคะก็ไม่เหงาเพราะว่า มีทีวีให้ดูค่ะหรือถ้าไม่มีทีวีให้ดูก็คุยกับตัวเองค่ะ
ดูซีรีส์
ดูซีรีส์ทิปไปก่อนนะคะโอป้าทั้งหลาย
ไปไหนต่อคะ
ห้องนอนค่ะ เชิญเข้าห้องมาดูแมวที่ห้องเราไหม นี่ทุกคน ดูห้องก่อนเป็นไง เตียงนี่คือแบบว่าถ้านอนคนเดียวนี่ อาจจะเหงานิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าทีมงานรู้ค่ะ ให้หมอนเยอะมากให้หมอนมาเป็นเพื่อนนะคะนอนแบบเยอะมากเลยจ้านี่จ้า แล้วหลายๆคนก็แบบเฮ้ยผู้หญิงเนาะเสื้อผ้าก็ต้องเยอะใช่ไหม อย่าได้แคร์ค่ะที่นี่ ฟึบ นี่จ้าเสื้อผ้าคือแบบ เอาสิ เอากับเขาสิ โครงการนี้นะคะอยากจะบอกว่าทั้งหมดที่ เห็น ฟรีทั้งหมดจ้ะ
built-in ทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่เลยจ้ะ ฟรีทั้งหมดนะจ๊ะ
โหอันนี้อะไรเนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งเหรอ
โต๊ะเครื่องแป้ง
โต๊ะเครื่องแป้ง built-in ลิ้นชักเก็บของเนี่ยนะ
ใช่
เวอร์มาก
อลังการไหวไหมการไหวไหมจ๊ะ อ่ะ
ฮะอันนี้อะไรเนี่ย
ไม่พอหรอกเขารู้ว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายอ่ะของเยอะ เสื้อผ้าเยอะ เป็นไง อลังการทำเลดีไม่มีไม่ได้แล้ว <laughs> ทำเลดีไม่มีไม่ได้แล้ว ทั้งหมดนี้นะคะเพียงแค่คุณเป็นพนักงานประจำก็มีห้องสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญก็คือ กำไรฟินๆน่ะทุกคน 500,000 บาท อะไรนะแอบกระซิบ
อะไรนะ
กำไรแรกซื้อ 500,000
ต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่ถึงจะมี
50,000 สลิปรายได้
ไม่ใช่เงิน50,000แต่แค่มี
สลิปเงินเดือน 50,000
แค่นี้จริงเหรอ
ใช่ค่ะแค่นี้แล้วก็ไม่ต้องใช้ในส่วนของเงินลงทุนด้วยนะ อย่าแอบบอกใครไปนะเดี๋ยวเขามาลงทุนกันเยอะ โอเคนะสำหรับใครนะคะที่รายได้ 50,000 แล้วอยากมีห้องสวยๆแบบนี้เก็บกิน ค่าเช่า กำไรแบบ Passive Income รายได้นะทุกคน หลักพันต่อเดือนแล้วก็กำไรแรกซื้อ 500,000 ทัก inbox มานะอย่าบอกเยอะนะทัก inbox มา